เข้ามาเข้ามา
เบิ่งข้างหลังให้ยัง
มาขี่รถจักรเจ้า
มาพี่มาพี่
ฮะ
ขี่รถจักร
ไม่แต่กี่ต้มไปแซงเขาเมื่อคนนั้นปะ
เดี๋ยวเมื่อก่อนเด้อ
เอาอิหยังบ่
จะซื้อแบบสบู่สบู่จะเริ่ม
โอ้
สบู่อยู่นี่
นี่บ่
ก็สั่งมากินแล้วจะอยากกินหยัง
บ่มี
บ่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 เอาสกอร์แบบเก่า
ใส่กรอกวะ
เอาซื้อมีเมื่อนั้นจากกองสองกองกอง
รอรอว่าซั่น
โอ้ยอย่าค่ะอย่าค่ะ
เอาเอาเข้าไป
แซลมอนสไปซี่
เก้าแปดเออเบิดแล้วขายดีแฮงทุกคน
อ้าวหนาวเลย
เนาะหรือว่าเข้ามาหน่อย อันนี้ถุงขาวๆอยู่ใต้นะเออโอ้ยเป็ดแล้วบ่จ๊ะอันนี้ใส่แม่เฒ่าพี่น้องฝากมาให้ลูกเขยเบิ่งแหน่ความแม่เฒ่าฮักลูกเขยปานนั้นลูกเขยบ่ไปหาแม่เฒ่า
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
บ่เห็นพี่น้องอะเห็นลางๆก็เอาซะอ่าทุกคน สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ
สบายดีลิตาสาวผมยา
นี่
ว
วันนี้มาอยู่กับอดิตาและก็น้องรัฐพี่น้อง ก็คือมาเปิดคลิปให้หนุ่มๆ
มาเปิดคลิป
<laughs> หนุ่มๆกำลังแว้นมอไซค์มาทุกคน
จักห่อใส่เลย
หลังจากที่อ่าในคลิปอลิตาเนาะถ่ายคลิปไป
ไปหาหนุ่มๆอยู่เดินบอล
ไปหาหนุ่มๆอยู่เดินเตะบ้านพี่น้องวันนี้ก็สิพากันแวะเซเว่นอลิตาเคยมาแล้วบ่นี่
ขอมาเธอหนึ่ง
มาเทื่อหนึ่ง
มาแล้วซื้อเบิดหาแสน
มามื้อแรกบ่มาติ
บ่มามือที่สองมือแรกคนหลายแฮงมือที่สองยังคนหลายเลย
มื้อที่สามนี่ก็ยังคนเข้าอีกรถเต็มจนว่าแบบอ่าท่าซุบเข้าบ่อนจอดนี่นะ
เนาะ แม่น
คนยังหลายอยู่พี่น้อง
ข้อยว่าอันนี้รถพนักงานไป
แม่นบ่
พนักงานก็หลายคนเติบเดะ
เออ นี่เนาะมอไซค์
รถพนักงานค่ะแต่ว่ารถนี่นะอันเรียนกันข้างๆนี่รถ
อันนี้ลูกค้าหรือเปล่า
รถลูกค้า
นี่ไงลูกค้ามา โอ๊ยฝนตกจะก็พากันบุมาเนาะ <laughs> แอปสามอีกมา
ข้อยก็อยากเลาะเซเว่นเนาะ
อืมเออข้อยก็บ่เคยเข้าแน่จ้ะ
มีแต่อาหารแซ่บๆอีก
นี
ข้อย่สิเบิดเท่าใดเด้มามื้อน่ะข้อยเบิดห้าแสน
อา
ห้าแสนได้โปรโมชันแถมจ่องอันหนึ่งแต่บ่ได้ใช้ซ้ำอยู่ในห้องว่าสิเอามาไว้ในรถไว้ใช้
แถมจ้องก็ฝนตกก็บ่ได้ใช้
หนุ่มๆจั่งฮอดซะแหละ โทรศัพท์ก็เอามาให้ทั้งสองหน่วยเนาะ
อืม
ติดต่อจั่งใดบัดนี้ เข้าไปก่อนบ่
ติดต่อบ่ได้บัดนี้ เข้าไปบ่ เข้าไปเราก็สิเบิดหลายเด้
น
เออก็สิย่างได้ย่างได้อย่าเก็บได้นี่เออ
ี่ ย่างเลาะซื่อๆ บ่ย่างเลาะเราก็ คัดอันคัดแอวไว้เราก็เบิ่งอื้อ
เอ้ ย
เล็งไว้เดี๋ยวเราไปเล็งไว้ก่อน
อ๋อ บัดเข้ามาจั่งว่า เออข้อยอยากได้ตัวนี้เด้ว่าซั้น
เออ เออโอเค
ลงเลยบ่ มันห่วยแล้วแหละเนาะฝนนี่มันห่วยแล้ว
ลงเลย แม่มันห่วยแล้ว
ไปทุกคนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเซเว่นสาขาแรกอยู่ปากเซเนาะ
อืม
อันนี้คือสาขาที่สี่
อืม
ของลาว
แม่นถ้ามีข้อยเข้าใจเป็นสาขาที่สาม
แม่นบ่ แสดงว่าอยู่เวียงจันทน์นั้นมีสามสาขา
แม่นมีสามสาขา
สี่เทิงปากเซพี่น้อง
แล้วกำลังสิมีห้าอยู่สะหวันนะเขตหกอยู่
แตกระเบิดเลย อืม
ท่าแขก
อืม
เจ็ดอยู่วังวังเวียงบ่หรือไสมันมีหลาย
มันก็สิมีเรื่อยๆเนาะ เราก็อยากเป็น อ่า ผู้ร่วมลงทุนกับเขานะเนี่ย ไปทุกคน
จักสิจักตื้อจักสิจักสิล้านบาท
เขาว่า
หลายล้านอยู่
ถ้าร้านเล็กๆก็งบประมาณสามล้านบาท
อืม
ร้านเล็กๆนะ
อันนี้ยังบ่เล็ก
ประมาณ ประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้มันใหญ่เท่ากับ เท่ากับอยู่ไทยเลยสินะ
อืม
มันก็แบบ อ่าโครงมันนั่นปกติขนาดของห้างก็คือมาตรฐานเขาแบบนี้ แต่ว่าถ้าว่า ทุนบ่พอก็คือว่านั่นสามล้านบาทก็น้อยน้อย
อาหารเล็กๆเห็นอยู่แบบ
ตะมุตะมิเออ
ในห้างค่ะ
เออ มันก็เครื่องของก็สิเข้าบ่หลายก็มีตัวขาดแหน่ แต่ว่าร้านใหญ่นี่ก็สิแบบมี
มีครบ
ครบเลยทุกคน
แต่ว่าข้อยมักเซเว่นอีเลฟเว่นนี่หลักๆนี่แม่นเพิ่นจะขายพวกอาหารเนาะ
เออ ไอ้พวกแซนด์วิชอิหยังของมักนักเรียนเลย
เอออาหารหลายกว่าอาหารหลายกว่าพวกเครื่องสำอางในเซเว่นเนาะ
แม่น ถ้าว่าเครื่องสำอางต้องเป็นบิวตี้
เนาะ
อืมอันนี้แบบเขาเสริม
ต้องพวกว่าซั้น
เสริมซื่อซื่อพอได้ว่า เออ เซเว่นก็มี
มีครบ
เออ
แต่ว่าอาจจะบ่ครบเบิด
หลักหลักก็คืออาหารกับน้ำดื่มไปจั่งซี้
แม่นพวกอาหารแช่แข็งหรือว่าพวกอาหารที่แบบว่า
อืม
เขาฮ้องว่าหยังวะ
ก็
อาหารเวฟ
อาหารที่เอออาหารเวฟ
อาหารที่มี
เป็นไส้กรอกแล้วก็
อืม
เขาเอามาขายอยู่บ่อันนั้น พวกราดหน้าเส้นใหญ่น่ะเห็นบ่
มีเบิด มี
ต้องเข้าไปเบิ่ง
เจ้ามักหยังในเซเว่น
ชอบ
ข้อยมักข้าวปั้น
บ่
ข้าวปั้นอยู่นี่เขาหิ้วมาจากไทยเขาขายห้าสิบบาทเดะอยู่นี่ข้อยซื้อตลอด
อาหาร บ่
เทื่อละสามสี่ก้อน
อยู่ไทยเท่าใด
อยู่ไทยข้อยเบิ่งซาว ซาวบาทบ่หรือสิบเก้าบาทนี่แหละ
แสดงว่าแพงกว่าไทยอีกทุกคน
แต่ว่าเขาเอามาขายอยู่นี่หั้นได้ยินว่าก้อนซาวแปดพันก็เกือบ
ซาวแปดพัน เรตเงินเราหั้นเดะ
อืม
เรต เรตบาทเขาขึ้น แต่ว่าเรตลาวแล้วมันอ่อนค่า
บ่แม่นความหมายว่าภาษีเราก็สิบเปอร์เซ็นต์
แม่นเขาแล้วก็ค่าภาษีเขานำเข้ามา ค่าน้ำมกค่าน้ำมันอีกหั้นเดะ แต่ว่ากับไทยนั้นเขาแบบมันกับที่เดะ เขาก็ส่งทั่ว ทั่วไทยอยู่แล้ว เขามีทุกสาขา
ว่าจั่งใดเราก็ซื้อคือเก่า
เออ สิแพงส่ำใดก็ซื้อว่าซั้นซะ คันเป็นของดีเนาะ
ของอยาก
แม่น ของมักไป ไป เว้าหลายก็ยาวเดะทุกคน
ลงหลุม
คนก็ยังมาเรื่อยเรื่อยอยู่ ทุกคน มันแบบขายดีเทน้ำเทท่ามื้อที่สาม
ตรงบอนว่างนี่แม่นบ่อนขายดีเด้อ
เออ อ๋อ เบิ่งน่ะ จนว่าพนักงานเขาสต๊อกเติมของนำบ่ทันพี่น้อง ป๊าดทิโถ่ สามหนุ่มๆมาเนาะเราก็อดใจถ่ายคลิปบ่ได้
อืม
เราต้องถ่ายก่อนรีวิวป๊าดพี่น้อง อ่า ขายดีหลายอย่างเดะนี่ ซั้น เป็นซั้น พนักงานเติมของบ่ทัน
บ่เห็นข้าวปั้นบ่
ข้าวปั้นมันน่าจะอยู่โซนนี้บ่แม่นมันขายดีแล้วไป ใช่ไหม หมดแล้ว ข้าวปั้น
ข้าวปั้นนี่มันจะอยู่ข้าง
แสดงว่ามันหมดแล้ว
หมดแล้ว
เขาเขียนว่ายังไง
นี่ไหม เออแซลมอนสไปซี่
เก้าแปดเออ เบิดแล้วขายดีแรงทุกคน
อ้าหนาวเลยเนี่ย
เนาะ หรือว่าเข้ามาน้อย เข้ามาน้อยมันก็ได้เบิด เดี๋ยวเราสิรอหนุ่มๆ
ที่จริงเพิ่นก็เติมทุกมื้อเดะคันเรามาแต่เช้าคือสิแบบ
ก่อน เนาะ
มีครบเนาะลองมาตอนเช้าอะ
เราก็ตื่น เราก็ตื่นทันเหรอ เดี๋ยวเราสิเดินดูก่อน ของก็เบิดหลายอยู่เดะล่ะ
บ่ได้พอใจ
อ้าว ไอ้เฟิงนี่เหรอ
มายังที่ดินเต็มลัง
ฮะ
ที่ดินเต็มลังรถดีด
เจ้าครับ
เออ
พากันบูมาเด้อเปียก
เดี๋ยวฟัง
เออ
บ่เปียกจังได ที่ดินเต็มหมดโตทางล่างมันรถดีด
หลังไอ้เพิ่งฮะจะเป็นคนขับเหรอ
พอครับว่าเปียกมันนั่นมันเปียกทางล่างซื่อๆเอามาเขามา
เบิ่งข้างหลังให้ยังไง
มาขี่รถจักรเจ้า
มาพี่มาพี่
ฮะ
ขี่รถจ้ะ
มีแต่ขี้ต้มไปแซงเขาเมื่อคนนั้นปะเนอะ
เสี่ยวมือก่อนเด้อ
เอาอิหยังบ่
จะซื้อแบบสบู่สบู่จะเริ่มนี่บ่
สบู่อยู่นี่บ่มี
บ่ก็สั่งกินไว้ดิกินหยัง
บ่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 เอาสกอร์แบบเก่า
ใส่กล่องวะ
เอาซื้อมีเมื่อนั้นจะกล่องสองกล่องกล่องสามกล่อง
เอาแบบห่อหรือแบบกล่อง
สบู่เด้อ บ่มีอยู่นี่ก็ไปแวะเบิ่งทางทาง
กระแตอยู่ห้องนวดเด้อ
ได้
ฝนตกแห้งบ่แห้งเต็ม
เซเว่นอยู่ไทยเจ้าเด้อมี
ฮะ
อยู่ไทยเจ้าก็มีเซเว่น
มี แล้วก็ถูกกว่าด้วย
ครั้งแรกเด้อนี่พี่น้อง Khamseng ได้มาเซเว่นดาว
แต่บ่ได้ข่าวซ้ำ
สบายดี
เออ
สวัสดีเด้อ
มาครั้งแรกก็บ่ได้ค่ะ
น้องรัดยึดช่องเลยซะ
อยู่ขาย
เดี๋ยวไปปิดอยู่ห้อง
ไป
สิฮอดอยู่บ่นี่เอาไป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 
เบอร์17ยิงถล่มทลายเอาดอก
ขอร้องว่าซั่น
ไปอย่าค่ะอย่าค่ะ
เอาเอาเข้าไป
หนาวหนาวหนาวไปปะ
ไปทุกคนหนุ่มๆเราก็เฮ็ดบาปเขาโพดเนาะเฮ็ดโพนก่อนไปมีเซ็ตดูเพิ่นอีก ไป ไปเรา เราสิพากันเข้าไปซื้อของแล้วก็กลับไปเนาะ คือสิหนาวแรงเด้อหิวแรงเบิ่งทรงทุกคนตอนนี้บ่าวๆกับหนุ่มๆก็กลับพากันกลับแล้วเนาะแข่งฝนเมือฝนตกคือเก่า แล้วเราก็สิพากันมาเลาะซื้อของกับนาง Khamseng ของทางอีสาน ตอนนี้ยังบ่ทันได้หยังเลยทุกคน แต่ว่าเต็มซื่อๆ
มีแต่ของอลิต้า
ของอลิต้าของ Khamseng ก็มาม่า
เอามาม่าแหละเอาไข่ลวกให้เราหน่อยหนึ่งปลามาม่านะ
หิวบ่กิน
โอเคไข่ลวกเหรอ
ใส่ซี้นหมูใส่ผักอิหยังก็บ่กิน คันเป็นมาม่าเดะต้องเป็นมาม่าสดเท่านั้น เออ
แบบสั้นเลย
เคยข้อยเคยแบบ เป็นคนที่แบบว่าต้มมาม่าต้องมี ถ้ามีเลือดก็ใส่เลือดใส่ซี้นใส่ผักใส่
ใส่หมดทุกอย่าง
ใส่เบิดทุกอย่าง แต่ว่านางสิบ่กินนำ
คันมีกล่องคือมีกล่องเลย
เออ มีก็คือมีเลย แต่ว่าถ้าเป็นเฝอเป็นอิหยังนี่ข้อยกินนำอยู่ สิเป็นคนแบบกินรสจางจาง
มายังอีก
ได้ไหม
ซาลาเปา
เบา
แซนด์วิชเบอร์เกอร์
ก็ต้องลองลองเวฟ
เอ๊ะแซนด์วิชอันนี้เป็นตาแซ่บอยู่นะนี่
เยี่ยมสตรอเบอรี่เราต้องลองสิปะเราจะไปเอามาม่ากัน ไปไม่ได้ไปไปไปทาง
เราก็เขาสิหาเติมบ่หรือว่าเขาหา
ค่ะ
เขาจะเติมของนี่
เขาจะชอบแบบนี้
เออ
รสจางๆสมเปรี้ยวก็อยากกินน้ำเจียวอีกได้น่ะ
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ก็ผู้ชายค่ะ นี่จั่งซี้
หมีมันถึงห่ออะไรนี่ห่อเจ็ดพันแหละวะ
ฮะ
ห่อเจ็ดพันเลยนี่
แพงเนาะ อยู่เซเว่นเจ็ดบาท เซเว่นไทยเจ็ดบาท แต่ว่าอยู่เซเว่นลาวเจ็ดพันเจ็ดพันนั่นสิบกว่าบาทหนึ่งเดะนี่
อืม
ป๊าดพี่น้องน้องรัฐสิโอนเอาไปกินอยู่ไทยพู้นน่ะ
เออ
สิเก็บเงินไว้ไปกินอยู่ไทย เป็นไงบ้าง
ของเธอหมดเท่าไหร่
ของฉันหมดแสนสามสิบสอง
ของฉันสองแสนสองแสนห้าสิบแปด
สองแสนเท่าใด อ่าสองแสนห้าสิบแปด
สองแสนหกสิบแปดห้าร้อยกีบ
ห้าร้อยอีกแล้วของขอยเบิดประมาณสองร้อยไป ไปคิดไล่กันอยู่ห้องคือเก่าอีกพี่น้องว่าสิเอาน้อยๆเด้นี่อึบคน คนก็มาเรื่อยๆเนาะเพิ่น
อันเนี้ย
คนหลายแรงทุกคน เมื่อกี้นี่ฝรั่งมาพูดกับฉัน back come here
ว่า แปลว่า
บ่รู้ว่ามันแปลว่าอิหยัง
แบ็คคอมเพีย
เขาน่าจะอาจสิทักภรภรรยาเขากลับบ้านอิสังบ่หรืออิหยังนี่แหละ แต่ว่ามันผิดคนเดะ
อ๋อ
มายืนเว้าทางหลังฉันอยู่งอนเลยแหมฉันจนขนคิงลุกพอดีเขาเอาหันหน้าไป เขาก็ว่า sorry sorry
อ๋อเมียเขาใส่เสื้อสีดำมาจาก
สีขาวนะ
อ้าว
เออ สีขาว
สงสัยบริเนมทั้งหน้า
เนี่ยมาทางหลังเลย ไปทุกคนเรา
เราจะออกยังไงเนี่ย
สิพา กันไป เข้าหาเขาเนาะ คนก็หลายมาเรื่อยๆยังเปิด24ชั่วโมงแฮ่งถูกใจวัยรุ่นปากเซเอาตินี่เนาะ
เออออกมาแต่ผับแต่บาร์เขามาพี่แล้ว
อะ ขอโทษนำนะวันนี้ไปไปมาเอาเลย เก็บเลยอู้ตาลอยๆเนาะ
เอามาเอา
อันนั้นเอาใส่มาค่อยแหน่ใส่ไม่เท่า
ฮะ ฮะ
ใส่ไม่เท่าหันในถุงขาวๆอยู่ใต้น่ะเออโอ้เป็ดแล้วบ่จัก อันนี้ใส่แม่เฒ่าพี่น้องฝากมาให้ลูกเขยเบิ่งแหน่ความแม่เฒ่าฮักลูกเขยปานนั้นลูกเขยบ่ไปหาแม่เฒ่า
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
อันนี้ซาลาเปาของหนูค่ะ หมดแล้ว เห็นแล้วบ่อันนี้แม่เฒ่าฝากมาให้นี่เชิญไปหาแม่เฒ่าแหน่ อือ
ว่าแล้วขีดครับ
ไปแล้ว
ยัง ปล่อยแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เบิ่งของเซเว่นได้ยัง
ของข้อยเบิดแสนสามของอาทิตาเบิดสองแสนห้า
ฮะ
ของอาทิตาเบิดสองแสนห้าสองแสนหกของข้อยเบิดแสนสาม
อริตาเมื่อไร อริตายังบลาบอยู่
ยังบ่ลาแต่ขนมเนาะ
โอ้ยขนมก็มีแต่ของผัวมากหั้นแหล้ว
ไม่ใช่ของพวกมา
ก็เบิ่งติล่ะ
ใช่อันนี้นี่
แม่นบ่ล่ะนี่
เออ นี่มักอยู่อันนี้
แม่นบ่ล่ะเออ
อันนี้บ่
อันนี้ของข้อย
เออก็มีอันนี้ก็บ่ได้มักตัวนี้
เอามาป่นกันเด้จะมากินป่น
นี่ตัวเอามา
นี่ก็เอามาให้จะป่นเด้
เออพวกมักวันนี้แหละ
เอาบ่มักก็เอามาซั้นมาก็สิให้อีแม่ออกให้เองก็เอามา
มักนี่ว่ะ
อันนี้ก็บ่ต้องมักนี่เอามา
หึโอ้น้ำเย็นเนาะ
เอ้
ของมักแล้ว
ย มื้อนี้มีแต่คนอันมีแต่ผู้บ่าวถ่วงผู้บ่าวทันเอ้ากล้องตัวนี้เอ้า
น้องรัดยืดช่องพี่น้องเนาะว่าสิไปอันนั้นว่าสิไปแวะเซเว่นนำแวะอยู่แต่ว่าว่าว่าสิไปย่างเซเว่นนำก็บ่ได้ย่างซ้ำเพราะว่า อ่าฝนตกอาก้อยก็เสี่ยวก็
เปียก
เปียกเบิดโตขี้ดินเต็ม
ขีดินเต็มรางกูสักเครื่องก็จนว่าได้โปกหนึ่ง
เต็มลัง บ่ มึงซักบ่ฮะ
ซักเลย
ไอ้เพิ่งกินอยู่บ่นี่
ยัง
ใส่ตัน
แต่แม่ไปอันน่ะกินเจ้าบ่กิน
ไปเนี่ยไปกินแมงอีแมงจักจัน
มันกินบักซี่มันเฮ็ดแหละ
ป่นบ่หรือคั่ว
ตั้ง
มันปนน้ำแล้วก็คั่ว
บ่แม่นป่นได้แจ่วแมงดาได้
มันปนใส่กันแมงดากับ
แมงดาหยังจักจั่น
แมงดากับจักจั่นมันตำใส่กันเลย
แม่นบ่
อ่า
แจ่วมันเฮ็ดเป็นแจ่วแล้วก็โต้โต้คั่วแล้วก็โต้ดิบ
คั่วเบิดแล้วบ่ตัวตายเด้โอ้ตัวเป็นเด้
มันเป็นตัวดิบมันแหละยังน้อยเดียวจักจั่นน้อยเดียวนี่นะ
บ่จงไปให้อีแม่แหน่
อายุ
นี่แม่เฒ่าฝากมานี่เซิ้นเอาของฝากไปให้แม่เฒ่าแหน่
เออ ยังอันนี้ใส่
เจ้าสิหาอยู่ไสได้แม่เฒ่าอันนั้นนี่ฮะ
เออก็ไม่เท่าเนาะ
เออปัญหาเขาบอกลูกสาวป้ามันโดดเด้อป้าหัวมันโดดเด้เฮ็ดแนวใดจั่งสิบ่ให้งะนะ
นี่จำเป็นแน่เนาะ
อาเอาลูกเขามาก็รักษาลูกเขาแหน่เบิ่งแยงแหน่
อืม น้องรัฐไทยทางต่างเจอ
เอาบ่
ตอนใด
ดินสดบ่ติ
กลับมาแล้วพี่น้องกลับมาฮอดปากซี่แล้วน้องรัดเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็ยิ้มเป้ยเป้ยกินหมอยหมอยเอ้าหมูเมาหมูเมาพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปเด้อ หิวข้าว
อ
บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ
ืม เดี๋ยวจังติดตามมาจึงพากันไปปั่นกินข้าว
นี่ให้ FC แปลให้เด้อ Back come here มันแปลว่าหยัง
อิหยังไปคำเพีย
จักฝรั่งมาเว้าให้ข้อย ฝรั่งท้วง
ถ่วงว่า
มาทางดังเลยอะ Are you are back come here เนี่ยมึงเคยเนี่ยมึงอะ I'm I'm sorry sorry เพิ่นว่า
Back come here Back come here
Back come here
เออเดี๋ยวสิเข้าไปแปลเบิ่งว่ามันแปลว่าหยัง
ว่าขี่รถมาแต่นั้นผู้บ่าวแบบแซวคักขนาด
เห็นสิจะซื้ออีกขี่รถใหญ่ก็
บ่แล้วพวกอยู่ด่านอิหยังซี้เพราะว่ามื้อนี้หั้นคนข้ามมาดินบ้านหลาย
อืม
พวกไปเฮ็ดงานอยู่ไทยซี้นะ เอ้าติด กินเบิดเลยกินบ่
แม่นบ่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 ข้อยกินนี่ข้อยกินข้าวโอเคพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องจั่งใดก็
ไปกินกับข้าว บ่ถามเมียแหน่
Khamseng ยังสิหาโอกาสไปใหม่อีกพี่น้องบางเทื่อมื้ออื่น <laughs> เซเว่นเพราะว่าบ่ทันได้เข้าไปพี่น้องเนาะ
มื้ออื่นสิพาอีแม่ไป
อยากไปเบิ่งว่า มันเป็นโซนแนวใดขายของแบบใดแบบใดแหน่เนาะพี่น้องต้องไปเห็นด้วยตาเจ้าของเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะว่า
แพง แพงมาก สำหรับข้อย
ว่าเขาเอาไปเงินกีบเงินบาทเงินหยวนเงินอิหยังเนาะ
ก็คือ อยู่ไทยนี่อยู่ห่อละเจ็ดบาท เจ็ดบาทมันก็ถูกอยู่สี่พันแต่นี่ห่อละเจ็ดพันกีบ
อืม
เนี่ย เขาตีเป็นเงินกีบเลยพี่น้องราคาเงินบาท
อืม 7บาทก็7,000เลย
อืมบ่
โอเคพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Khamseng บ้านนานี่เด้อกับน้องนัดสายกินพี่น้องบ๊ายบายสบายด
กดไลก์กดแชร์แหน่เด้
ี
อ